สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะ รุ่น Cnc.top HM นะครับ ตัว HM ตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งตัวนะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนอย่างแรกเลยนะครับ คันท้ายจะยาวกว่าทั่วไปนะครับ ตรงปลายพันท้ายเป็นแบบรองไหล่นะ ตรงนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี ดูตรง body นะ จะมีรางที่ Picatinny นะครับ ด้านนี้ ด้านบน ด้านอีกด้านหนึ่งด้วย แล้วก็มีบ่าพิเศษนะครับ บ่านี้ บ่านี้เอาไว้สำหรับลูกค้าติดเลเซอร์ครับ มันจะวิ่งขนานกับ red dot ออกไปนะครับทำให้เลเซอร์ไม่ค่อยเคลื่อนนะครับ นี่กิ๊บมือด้านล่างนะครับ สังเกตเป็นงาน ซี เอ็น ซี หมดเลยนะ เป็นโลหะหมดเลย ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งตัวเลย สวิตช์ในการปลดล็อกอยู่ด้านหลังไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ ดันลงแล้วก็สไลด์มาด้านหน้า เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ดันลงแล้วสไลด์มาด้านหน้านะครับ ชุดหน้ายาวพิเศษนะ ชุดหน้านี้ยาวพิเศษขึ้นมาอีก ชุดปกติ ด้านหน้ามีชุดรางล็อกครับ ชุดรางตัวนี้ ปีกเหยียบเป็นแบบ ซี เอ็น ซี นะ นี่โลหะ ซี เอ็น ซี ชุดหน้ากว้างพิเศษ ใส่ยางได้ สิบสอง เส้น ตัวนี้แรงที่สุดในบรรดาตระกูล ซี เอ็น ซี เลยนะครับ ตัวนี้แรงสุดแล้ว เพราะใส่ยางได้ สิบสอง เส้นมากที่สุดเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ชุดไกเป็นไกแบบลดน้ำหนักนะ นี่ไกเบาหวิวเลย ไกลดน้ำหนักนะครับ ในเซ็ตของเขาเนี่ย <coughs> จะมียางแถมให้สองชุดแบบนี้นะครับ ลูกเหล็ก หนึ่งร้อย นัดนะครับ เซตใหม่เราแถมกล้อง scope ยิงไวให้อีกหนึ่งตัว เป็น scope ยิงไวเลยนะ ยิงง่ายครับสำหรับตัวนี้แค่ scope ก็พันสองละบอกไว้ก่อนเลยแต่ว่าแถมเป็นในเซตนะ ไม่แยกขายไม่ตัดสินค้าออก ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับเซตนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางเพิ่ม สามร้อย นะครับสำหรับตัวนี้เพราะมันยาวครับ เวลาส่งผมส่งตัวยาวอย่างนี้ไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรายิงให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเรายิงตั้งกล้องยิงให้ดูครับ ขอบคุณครับ เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะรุ่น HM CNC Top นะตัวนี้นะครับ เป้าของเราตอนนี้เราอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะ ใช้ฝาอย่างนี้ในการยิงนะครับ ฝาแบบนี้ในการยิง เราจะมีด้วยกันสองกล้องนะ มีกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับ นี่กล้องหลังกล้องหน้านะ โอเค วิธีการใช้ก็เกี่ยวลงมาครับ ตัวนี้ตั้งกล้องแล้วนะ ตั้งกล้องให้เรียบร้อย อ่า ลองดูนะครับ เสียบเข้าไป ยืดแป๊บอ่ะ ลองดูกันไปเลยนะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้นะ HM นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับยืดแจ๊บอ่ะลองดูกันไปเลยนะครับ